Mercedes-Benz ตัวนี้เป็นตัว W211 นะครับอันนี้รถลูกค้าของเดิม เป็น จอ 7 นิ้วนะครับผมอันนี้เป็นจอ 7 นิ้ว นะครับก็เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android 9 นิ้วตรงรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมาชมกันนะครับ ของเก่าเป็นจอ 7 นิ้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น 9 นิ้วเลย โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมกันนะครับกับงานติดตั้งจอ Android 9 นิ้วตรงรุ่นใน Mercedes-Benz นะครับตัว W211 ครับ นี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับงานติดตั้งจอ Android 9 นิ้วตรงรุ่นนะครับผม อันนี้ติดตั้งแล้วนะครับก็แถมฟรีกล้องหน้า Android 1 ตัวนะครับครับอันนี้ของเดิมนะครับของเดิมก็ใช้งานปกติไปอันนี้แถมใหม่เล่นกับจอ Android นะครับผม
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Freeze Your Mind ที่ Cool Fahrenheit
เดี๋ยวไปดูในกล้อง นี่กล้องหน้ารถนะครับกดเข้าไปดูแอปเขานะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะย้อนแสงหน่อยครับ
Baby เจอเธอแต่ละวันทำฉัน crazy
ออกแอปนะครับแล้วเข้าไปดูในเรื่องของ
อย่าทำเป็นไม่รู้อย่าทำอย่างนี้ดิ
YouTube นะครับ
แค่อยากจะเคลียร์ให้ชัดจะเอายังไงช่วยบอก baby คุยกันที่ไร drive me crazy พอเธออ่านไม่ตอบก็ต้องทักอีก
แล้วปิดเคลียร์
เธอจะเอายังไงเอาให้ชัดดิเธอจะเอายังไงเอาให้
ตัวนี้ก็เป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับไม่มีปุ่มข้างแล้วนะครับก็จะมีปุ่มลอยมาให้นะครับเปิดปิดเนี่ยครับเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านใดสนใจก็ทักสอบถามได้นะครับผมกับงานติดตั้งจอ Android 9 นิ้วตรงรุ่นนะครับผม อันนี้ก็เป็น ในรุ่นรถของ Mercedes-Benz นะครับ W211 นะครับผม นี่ครับเบสตึบๆครับ
Easy now, no need to go down, just walking gently, and you're breaking my bone, cool and DT, you have a style
ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ 1K นะครับผมไม่มีปุ่มข้างไม่มีปุ่มข้างแล้วนะครับ สนใจก็ทักสอบถามได้นะครับผม มีหลายสเปคนะครับแต่สเปคนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับในเบนซ์ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องไปหวือหวามากมายอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอใช้ได้ระดับหนึ่งเลยครับกับสเปคตัวนี้นะครับ มีตั้งแต่แรม2 ROM 32แรม4 ROM 32แรม4 ROM 64นะครับไล่ขึ้นไปเลยนะครับอยู่ที่งบประมาณเลยนะครับผม ก็สนใจใส่รถรุ่นอะไรสเปคอะไรก็ทักก่อนได้ครับผมครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ท่านใดสนใจนะครับใส่ในรถรุ่นอะไรทักสอบถามก่อนได้เลยนะครับผม สินค้ารับประกันเคลมฟรีให้1 ปีนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสวยงามลงตัวครับผมหน้าจอ9 นิ้ว ภาพสวยๆเลยครับหน้าจอ 1K นะครับตัวนี้ เพิ่มเสียงลดเสียง สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณครับ